สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ดีนะคะไปเจอนี่ค่ะ ของที่น่ากินนะคะ คือไม่เคยเจอนะ เพิ่งมาเห็น นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็น น่าจะเป็นขนมปังบิสกิตแบบนุ่มๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกัน แต่ละอย่างนะคะ ไป อ่านี่นะคะทุกคน อันนี้มีสองรสชาตินะคะ ชื่อตา พุนโดนะคะ อันนี้จะเป็น layer cake เคลือบช็อกโกแลตนะคะ กับสตรอเบอรี่ ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันนะคะ เอาเป็นช็อกโกแลตก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่ค่ะทุกคน อุ้ยออกมาเป็นเค้กอย่างนี้เลย นี่ เห็นไหมคะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่ตอนแรกคิดว่าเป็นบิสกิตนะคะ อืมนุ่มจริง เฮ้ยขอโทษค่ะ นุ่มจริงเห็นไหมทุกคน มันโฟกัสไหม โอเค ทำไมอร่อยเนาะ อืม อืม โอเค นี่นะคะ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบเหมือนสอดไส้นะคะ ไม่ได้เคลือบเหมือนเมื่อกี้ ค่ะ มาไก่ดูนะ เฮ้ยกลิ่นสตรอเบอรี่แบบไอ้นี่มาเลยทุกคนนะ มันจะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ โอ้ เดี๋ยววางบนจานให้ดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะทุกคน โอเค นี่ ขออนุญาตใช้มือเหมือนเดิมนะคะ นี่มันเหมือนจะเป็น ช็อกโกแลตไว้นะคะ กัดดู อืม อืม ทุกคน อืม มันมีรสชาติแบบว่าเปรี้ยวๆนะคะ แต่ก็หวานนิดนึงของ น่าจะเปรี้ยวจากสตรอเบอรี่ข้างในนะคะ อืม โอเคค่ะทุกคนหมดไปแล้วนะคะกับ layer cake ที่เป็นแบบมินินะคะ เดี๋ยวเราจะมานี่สองคู่หูนี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นวุ้นมะพร้าวนะคะ อันนี้ราคาไม่แพงเหมือนกันนะทุกคนลองไปหาดูได้นะคะที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกอันเลย อ่านี่ อันนี้เป็นวุ้นมะพร้าวผสมเนื้อ มะพร้าวนะคะ นี่ ตาริมสวนนะคะ ส่วนอันนี้ ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะคะทุกคนมันเป็น วุ้นน้ำเฉาก๊วยผสมเนื้อเฉาก๊วยนะคะ ตาริมสวนเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปลองชิมดูนะคะ อ่า อันนี้นะคะจะเป็นวุ้นมะพร้าวผสมเนื้อมะพร้าวนะคะ ตาริมสวน อ่า เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ โอ้เสียง หมูน้ำมะพร้าวเลย แล้วก็ดม ลองดมดูมะพร้าวเลยอ่ะ คือเหมือนมะพร้าวลูกนะคะทุกคน นะคะ อืม อืม เนื้อมะพร้าวจริงคือทุกคน อันนี้คือดีมเคี้ยวอยู่นะ อันนี้นะคะ เปลี่ยนกันบ้างมาเป็น น้ำเฉาก๊วยผสมเนื้อเฉาก๊วยตาริมสวนนะคะ อ่า โอ้ นี่ทุกคนมันไหลออกมาเลย นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมกัน อันนี้มันจะไม่หวานนะทุกคน แต่ว่ามันจะแบบว่า คือเหมือนเฉาก๊วยถ้วยนะคะ แต่ว่ามันจะจืด สำหรับคนที่ชอบหวานเนี่ยน่าจะไปทานแบบถ้วยดีกว่านะคะ สายสุขภาพก็กินได้ ทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นพุดดิ้งนะคะ อันนี้จะเป็นพุดดิ้ง พานาคอนต้านะคะ แบบอิตาเลียนนะคะ อันนี้เป็นรส มัทฉะนะคะ ชาเขียวมัทฉะ อืม นี่ และส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็น พานาคอตต้า แบบออสเตรเลียเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่อิตาเลียนนะคะทุกคนขออภัยค่ะ อิตาเลียนนะคะ น่าจะเป็น อ๋อนี่สตรอเบอรี่นะคะ รสสตรอเบอรี่ โอเค เดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะคะ เริ่มจากมัทฉะก่อนเลย อ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นชาเขียวมัทฉะนะคะของเรา อ่ะ เดี๋ยวอันนี้นะคะมันจะมีซอสมาให้ข้างๆนะคะ อ่ะ ให้ดูด้านหลัง อันนี้จะเป็นซอสราดด้านบนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวพุดดิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดฝั่งนี้ออกนะคะ แล้วก็เทลงจานค่ะ ค่ะ อ่า นี่ทุกคนตัดมาแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นซอสนะคะ เพราะว่ามันเป็นถ้วยเล็กเห็นไหม แล้วก็ถ้วยใหญ่เป็น นี่นะคะ เนื้อพุดดิ้ง อ่า เดี๋ยวเราจะมาคว่ำดู โอ้ทุกคน นี่ทุกคน เนื้อแบบเนียนมากเลย นี่ดึงๆ อันเนี้ยบอกตามตรงนะทุกคน เคยทำพุดดิ้ง แต่กินไม่เป็น อันนี้ลองแบบสำเร็จรูปนะคะ ว้าว โอ้ ทุกคนเนื้อมันหายไปไหนหมด ทุกคน ทุกคนเห็นไหมอะ จะเห็นไหมอะมันมันไอเนี่ยมันหลุดเห็นปะ อันนี้นะคะทุกคนราดซอสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอใช้ช้อนแป๊บนึงอาวุธของเรา ลืมไปฉันมีอาวุธ มันไม่ได้ ทำไมมันถึงไม่ได้ เอาได้แล้ว เนี่ยค่ะทุกคน เราจะใช้ช้อน ต่อรสต่อหนึ่งอันนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่ผสมปนเปเนาะ อ่าเสร็จแล้ว ทุกคนน่าจะเห็นภาพแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เอาเอาเนื้อเปล่าๆก่อน เหมือนกินโยเกิร์ตอะ มันเหมือนกินโยเกิร์ตอะ อืม โอเคเดี๋ยวซอสซอสนะคะซอสเปล่าๆหืม รู้แล้วทำไมเขาให้มาจืดๆหวานๆน้อยๆขม กินชาเขียวแบบเข้มข้นนะทุกคน อืม มาเข้ากันทุกคน อืมมาเข้ากันจริงๆนี่ค่ะทุกคนอันนี้สตรอเบอรี่นะขอไม่ใช้จานแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันดูยาก อ่า นี่นะคะมันมีร่องอยู่แล้วใช่ไหม เปิดออกมาอุ้ย เนื้อเหมือนกันเลย นะคะทุกคนวิธีที่ถูกถูกหรือถูกถูกต้องนะ อืม เทซอสลงไปเลย อืม นี่จะได้แบบนี้ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเนื้อเนี่ยมันเป็นยังไง อืม เหมือนกินสตรอเบอรี่โยเกิร์ต มีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยนะคะทุกคน อืม เหมือนกันเลย แต่แค่น้ำซอสเขาเข้มข้นนะคะ โอเคเดี๋ยวไปกินอันต่อไปกันค่ะ นี่นะคะทุกคน สามตัวนี้ก็คือเหมือนกันหมดเลยนะคะก็เลยซื้อมาพร้อมกัน จะมีอันนี้อันนี้แบบเบสิกเลย จะเป็น พุดดิ้งนะคะพุดดิ้งคัสตาร์ด แบบที่เราเห็นทั่วไปเลยอุ้ยมันละลาย โอเคส่วนอันนี้ จะออกมาแนวแบบว่าหวานอมเปรี้ยวนะคะ นี่อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะคะ สีคือน่าจะตัดกันอยู่นะคะทุกคนแล้วก็อันนี้อันนี้คือภูมิใจนำเหนอ นี่ค่ะทุกคน นี่ชานมไต้หวัน ไม่รู้มันมีไข่มุกให้ด้วยไหมนะคะทุกคนเพราะว่าหน้าเนี่ยมันมีไข่มุกค่ะ โอเค งั้นเราลองไปกินเบสิกกันก่อนนะคะไป อ่านี่นะคะทุกคนอันนี้คือคัสตาร์ดนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าเป็นแบบเหมือนแบบ คาราเมลเนาะ อุ๊ยอันนี้สีสีมันแบบไข่เลยอะ ไข่แบบไข่เลยนะคะนี่ทุกคน ดูข้างนอกได้นะคะเพราะว่ามันใสมันเหลืองเลยนะแล้วก็อันนี้ก็เป็น คาราเมลหรือคัสตาร์ดนะคะนี่ แล้วก็พับลงไปเลย จับอันนี้ให้มันคงนะคะทุกคน เดี๋ยวหกนะคะไม่ได้กิน นี่สีมันก็จะเหมือนที่เรากินกันปกตินะคะ ชิมจ้ะ นี่ยังเหลือเหลืออันแบบว่า เดี๋ยวเขี่ย เขี่ยนี้ออกนี่ทุกคนดู แต่ดิ้งจริงดิ้งแบบดึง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  ดู ชิมกันนะคะทุกคน อืม มันเหมือนกับที่เคยทำนะคะแต่ว่า ของนี้มันไม่เซ็ตตัวเนาะแล้วมันก็คาวไข่ คน คาราเมลเขาหอมมากแล้วก็กำลังพอดีนะคะแต่ว่าถ้าใครชอบ หวานน้อยอะไม่แนะนำอันนี้นะเพราะว่ามันหวานหวานมาก อืม อันนี้ดีค่ะตัวยังเซตอยู่นะคะไม่ได้ละลายนะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปอันต่อไปนะคะ ทุกคนอันนี้คือหิวจริงแล้วนะ ไม่ใช่หิวจริงอะหิวนานแล้วแต่ว่าอันนี้มันอร่อยจริงๆอยากกินละ อันนี้นะคะไม่เคยเห็นนะ สองอันนี้แหละไม่เคยเห็นอันนี้เขาบอกว่าซอสช็อกโกแลตเข้มข้นนะคะเป็นพุดดิ้งสตรอเบอรี่ซอสช็อกโกแลตนะคะ จะเป็นยังไงแต่ว่าสีมันชมพูอยู่นะ เดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะคะเปิดง่ายๆนะคะทุกคนอุ้ย ซอส แต่เขาเป็นยังไงอะ ชิมก่อน อืม ทุกคนเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนโกโก้หนึบ เหมือนเลยอร่อย กินแต่ซอสได้ไหม โอ้ทุกคนเนียนมาก อยากให้ทุกคนเห็น นี่ค่ะ นี่ครับเขาทำสะดวกมากเลยนะทุกคนถ้าทุกคนไม่อยากใช้ช้อนอะซดได้เลยนะมุมน่ะโอเคเลย จับให้มั่นนะคะทุกคนจำไว้จับให้มั่น แล้วก็บิดให้สุดมันแข็งมากอืม นี่ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อืมน่ากินมากคือสีมันตัดกันจริงๆนะทุกคนทุกคนเห็น layer ไหม มา ชุบ โอ้ โห มันไม่ละลายทุกคนมันเซ็ตตัวดีมากเลย เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจซอสมันเข้มข้นเกินไป โอ้โหทุกคน เบิ่มเบิ่มอุ้ย อืม อืม เนื้อของเขาจะมีความสตรอเบอรี่นะคะ คือน่าจะผสมกันไปเลย กินสตรอเบอรี่ตี สตรอเบอรี่ละมุนละมุนกับช็อกโกแลตเข้มข้น ตอนนี้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เพราะว่าสตรอเบอรี่มันน่าจะเด่นกว่านี้นะคะ โอเค ไปอันต่อไปค่ะ ทุกคนคะ อันนี้คือน่าจะเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้แหละ เพราะว่า มันลุ้นไข่มุกอะทุกคนดู ไข่มุก ดูไข่มุก เดี๋ยวเราจะไปลุ้นพร้อมกันนะคะว่าเขามีมาให้ไหม นี่นะ อุ้ย ทุกคน เห็นนี่ไหม สีอันนี้มันคืออะไร ทุกคนน่าจะรู้นะคะ ใครที่กิน นมสดบาชูก้านะคะ มันคือ ชานมไต้หวัน <laughs> อ่าโอเค วิ แสดงว่าเราต้องลุ้นในซอสนะคะ เพราะว่าตรงเนื้อเขาไม่มีไข่มุกมาให้เรา ขอชิมชานมไต้หวันก่อนนะคะทุกคน เด็กอ้วนคนหนึ่งเลยเออ อันนี้มันเริ่มละลายแล้วอ่ะทุกคน เอาจริงๆมันเหมือนกาแฟเหมือนกันนะสีอ่ะ อืม มันช่างห่างกันอย่างกับฟ้าและเหว สตรอเบอรี่คือมันจางทุกคนแต่อันนี้คือมันเข้มข้นมากเดี๋ยวนะ ในซองเขาเป็นยังไงอ่ะ เจ๊ไง อืม เรื่องอันเนี้ย balance อันเนี้ยเข้มข้นส่วนอันเนี้ยจะจางๆหน่อยแต่หวานอยู่ ถ้าเป็นแบบชานมไต้หวันแบบปกติเราก็จะแบบ มันจืดนะแต่อันนี้คือเข้มข้นเลยทุกคนเฮ้ยนี่มันหนืดอ่ะ เฮ้ย ทุกคนดูนี่ ทุกคนเห็นนี่ไหมเดี๋ยวนะ นี่ นอน นอน เดี๋ยวนะทุกคน ดีมกำลังพยายามฉันพยายามเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ทุกคน มันมาแล้วไข่มุกที่เราคอยอันนี้เรียกไข่มุกไม่ได้ต้อง ไข่มุก ทุกคนได้ยินไหม นะคะแค่นะคะนี่ มันมาจริงๆด้วยทุกคนอุ้ยคิดว่าไม่มา ชิมไข่มุกก่อน เฮ้ยมันเป็นบุก มันเป็นแค่บุก บุกเล็กๆแต่เทน่าจะยากหน่อยนะคะทุกคน อันโยกไป เฮ้ยหมดแล้วน้องลงหมดแล้ว คือเหมือนเขาจะให้น้อยนะคะซอสเขา อืม อืม happy <laughs> อ่ะทุกคนดู มันละลายแล้วคนยกสูงได้ นะคะทุกคน อาจจะเป็นแบบว่า ถ้ามองอ่ะเหมือนกาแฟ ราดอะไรสักอย่าง อ่ะ อืม เข้มข้นแบบ ขมนิดๆนะคะเดี๋ยว คนให้มันแบบเข้ากันหน่อยหนึ่ง เหมือนตอนเรากินบาชูก้านะทุกคน คน นี่ เค็มเราไม่เห็นเลยนะเค็มตอนนี้มันหายไปแล้ว นี่นี่เห็นอยู่เยอะเยอะ เยอะอยู่ ทุกคนอยากได้น้ำแข็ง <laughs> มันจะเหมือนมาก แต่ไข่มุกเขาไม่สะใจถ้าไข่มุกจริงๆมันจะเหนียวหนึบนะทุกคนแต่อันนี้มันเป็นบุกอะเคี้ยวแล้วมันก็หายไปเลย อืม พุดดิ้งแบบอื่นอะมันจะไม่มี texture ให้เคี้ยวใช่ไหมทุกคนแต่อันนี้มี ซดเป็นน้ำซุปเลยจ้ะ <laughs> มันละลายนะคะทุกคน มันไม่เสร็จตัวนะคะเออลืมค่ะทุกคนคะเราก็กินกันไปหมดแล้วนะคะกี่อย่าง layer สองอันนั้นอีกสองอันนี้อีกสี่ อันนี้อีกสอง นี่สิบเลยเหรอ เก้า เก้าดิใช่เก้า ทุกคนเราจะเหลือหน้าตาไว้ให้แค่นี้นะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้โซยหมด ใช้คำว่าโซยนะคะ เพราะว่าหิวโหย อ่านะคะ แล้วก็จะปิดคลิปไปกับสองตัวนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใคร อยากไปตามตามนะคะ ก็ไปได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแถวบ้านนะคะ ไปหาดูนะคะว่ามีหรือเปล่าราคาไม่แพงนะคะ อย่างอันนี้เนี่ย ร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ใช่กรัมไหมล่ะเออกรัม ร้อยห้าสิบกรัมนะคะสิบห้าบาทนะคะต่ออันนะอันละสิบห้านะคะส่วนพุดดิ้งเนี่ย กล่องละ ยี่สิบสองบาทนะคะยี่สิบสองนะ อ่าทุกคนถ้าใครอยากกินนะคะไปตามกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ